นี่ก็คือ PPP หรือว่า Personalized Protein Powder นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่สองขนาดนะคะ ตอนนี้ก็คือ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจอยอีกแล้ว วันนี้จอยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ นี่ก็คือ PPP หรือว่า Personalized Protein Powder นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่สองขนาดนะคะ ตอนนี้ก็คือขนาดใหญ่ ตัวนี้จะ สามร้อยหกสิบ กรัม ขนาดเล็ก ตัวนี้จะ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ อันนี้จะมีมาก่อน ตอนนี้เราผลิตเพิ่มเป็นขนาดใหญ่ที่คุ้มค่ากว่าเดิมนะคะ มันก็จะประหยัดขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองและนมปราศจากไขมัน จะให้โปรตีน ห้า กรัมต่อหนึ่งช้อน ตัวนี้จะช่วยควบคุมการอยากของอาหาร เพราะว่าโปรตีนจะทำให้เราอิ่มขึ้น หลายคนที่ลดน้ำหนักไปแล้วนะคะ กล้ามเนื้อเหลวไม่กระชับ เพราะว่าเราทานโปรตีนไม่เพียงพอนะคะ แหล่งโปรตีนสามารถทานมาจากอาหารปกติที่เราทาน หรือว่าเสริมด้วยโปรตีนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตอนที่เราลดน้ำหนักนะคะ เราไม่หย่อนไม่ย้วยไม่ยาน ถ้าเราทานโปรตีนอาหารปกติไม่พอ จอยก็แนะนำให้เสริมด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามารถผสมกับเชคได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อเชค หนึ่งเสิร์ฟ หนึ่งแก้วของเรานะคะแล้วตัวนี้เราสามารถผสมในอาหารก็ได้นะคะ ร้อนได้นะคะ ในซุป ในโยเกิร์ต ในเชคได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ เวลาเราผสมตัวนี้ลงไปในเชคนะคะ มันจะทำให้เราอิ่มนานขึ้น ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดไขมัน แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ หรือคนที่กำลังดูแลสุขภาพทานให้เรามีโปรตีนเพียงพอเสริมลงไปได้ในอาหารแล้วก็ในเชคนะคะ ตัวนี้หนึ่งช้อนเพิ่มโปรตีนไปอีกห้ากรัม ถ้าเราเพิ่มสองช้อนก็เพิ่มเป็นอีกสิบกรัม แนะนำว่าในหนึ่งมื้อก็ควรได้โปรตีนไม่น้อยกว่ายี่สิบกรัม เพื่อที่ไม่ให้เวลาเราลดแล้วร่างกายเราหย่อนยานนะคะ มันไม่เต็มเนาะ เหมือนเราทานโปรตีนไม่พอค่ะ เราก็ควรเสริมจากตัวนี้เข้าไปได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ จอยก็ขอให้เพื่อนๆตั้งใจและทำให้สำเร็จนะคะ ส่วนใครที่มีโค้ชดูแลอยู่ก็ขอให้เชื่อฟังคำแนะนำของโค้ช หรือว่าอยากให้จอยเป็นโค้ชดูแลนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในแฟนเพจ Facebook ชื่อโค้ชจอยดอยโค้ชสุขภาพ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ใน ไลน์ แอดก็คือ แอทโค้ชจอยดอย โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย